สวัสดียามเช้าวันนี้ BO THAI จะพามาดูดอกแคคตัสของบ้านแอดเองนะคะ มันบานรู้สึกภูมิใจมาก เพราะว่ามันสวยจริงๆเลย ก่อนไปมากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ที่สามารถปลูกดอกไม้แล้วมันบานสวยขนาดนี้ และถ้าคนไทยสมัยแต่ก่อนนะจะรู้จักก็คือชื่อว่าต้นกระบองเพชร ต้นกระบองเพชรก็คือเป็นพืชทะเลทรายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือพืชทะเลทรายเนี่ยเขาสามารถที่จะมีความทนต่อสภาพแวดล้อมที่มันแห้งแล้ง เพราะว่านานๆเนี่ยจะมีฝนตกที่หนึ่ง ต้นกระบองเพชรก็จะใช้วิธีการกักเก็บน้ำไว้ที่ลำต้นนะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนใบให้เป็นน้ำนั่นเองเพื่อลดการคายน้ำ แต่เขาก็ยังคายน้ำอยู่นะ เพื่อให้มีชีวิตรอดนั่นเองนะคะ และสรรพคุณก็มีนะทุกคน รู้ไหมมันสามารถที่จะแก้โรคบิดได้ แล้วก็แก้อาการเมาค้างได้ แต่ข้อคำเตือนนะคะสำหรับคนที่มีการดื่มสุรานะคะอย่าไปเก็บต้นกระบองเพชรมาเคี้ยวนะคะ เพราะว่าท่านจะโดนน้ำตำไม่รู้ตัวก็ขอบคุณ FC พี่เท่าหัวงูด้วยนะคะ ที่ชมว่าดอกแคคตัสของแอดสวย ทีนี้มาดูนะคะว่าความลับของดอกแคคตัสมีอะไรบ้าง ข้อที่1ไปดูเลยก็คือดอกแคคตัสมีมากกว่า2,000 สายพันธุ์เลยทีเดียว ตอนที่แอดซื้อมานี่ช่วงนิยมมาก คือมันเยอะหลากหลาย แต่ก็เลือกซื้ออันที่ราคาถูกนะคะ ก็คือแต่ก่อนเนาะ3ต้น100ต้นละ20 บาท ต้นละ25 บาทแอดก็ซื้อมาไว้แล้วตอนเนี้ยก็คือแบบเอาไปปลูกหน้าบ้านทิ้งไว้นะคะ แล้วมันก็โตขึ้นมาเองแบบนี้อันข้อที่2รากมันไม่ใช่เล็กนะคะ รากใหญ่เพราะว่าเขาจะพยายาม หยั่งรากลงไปให้ลึกเพื่อที่จะเอาน้ำมากักเก็บไว้ ยามใช้ในยามจำเป็นค่ะทุกคน
ดูอันที่ 3นะคะก็คือ เขาสามารถที่จะเปลี่ยนใบเป็นหนามนั่นเองเพื่อลดการคายน้ำและก็ที่สำคัญนะคะดอกแคคตัสนะคะคุณจะต้องไปดูตอนเช้านะคะนี่ดีเนี่ยที่แอดลุกไปดูตอนเช้าเห็นตอนบานนะคะ พอ 10 โมงแค่นั้นนะคะ ไปดูเอ้าทำไมดอกแคคตัสของเรามันหูบค่ะ ฉะนั้นดอกนี้ก็เหมาะสำหรับคนตื่นเช้านะคะ ก็วันนี้รีวิวแค่นี้ก่อนนะคะ รีวิวเยอะเดี๋ยวคนจะเบื่อ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง BO THAI ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ